บ้านสวนผักหวานสวัสดีจ้ะพี่น้องเฮ็ดแล้วจังคือสวดจ้ะทอดแหนมจ้ะทอดแหนม เฮ็ดกับข้าวแลงไว้ท่า ลูกชายก็เฮ็ดกินเจ้าของอันนี้แกงหน่อไม้อยากกินแกงหน่อไม้ยามแลงจ้ะ แกงหน่อไม้บ่สิคนให้เบิ่งแกงอ้าวแกงแล้วเราจังคิดพ้อลืมอัดวิดีโอจ้ะขอโทษหลายๆเด้อจ้ะบัดหน้าเด้อสิอัดวิดีโอให้อันการปอกหน่อไม้การฝานหน่อไม้แบบความวุ่นวายให้เบิ่งเด้อจ้ะแกงแล้วล่ะจ้ะ แซ่บนัวจ้ะ ทอดแหนม คืออยากคิวๆผ่อนลงไฟลงก่อนเด้อพี่น้อง กลับก่อนจ้ะ แหนมที่เขาขายอันไม้ละ10 บาทนำตลาดนะจ๊ะซื้อมาเป็นแพ็คใส่ช่องแข็งไว้ ยามอยากกินกะมันละลายไวจ้ะแหนมอันนี้ ก็ออกจากช่องแข็งไว้ประมาณ10 นาทีเราก็มาทอดหรืออบเอาก็ได้ แกงหน่อไม้ยั่วๆจ้ะพี่น้องตักไว้ละ ถ้ากินทอดแหนม กินข้าวแล้วแลงเลยจ้ะกินก่อน ให้กินข้าวก่อน5 โมงแลงจ้ะสิลดหุ่นจ้ะ iOS จ้ะ กินข้าวก่อน5 โมงแลงเบิ่งข้าวเหนียวนึ่งไว้เป็นห่อเป็นห่อไว้ใส่ซองแข็งจ้ะ เอาใส่ซองแข็งเวลาสิกินกะ บ่ได้กินข้าวเหนียวนะจ้ะนึ่งไว้ให้แต่ลูก อันนึ่งไว้ให้แต่ลูกชายเวลาสิกินก็เอามาเวฟเอา2 นาทีจ้ะ ส่ำห่อละ10 บาทจ้ะซื้อกิน อันสิกินข้าวเจ้าจ้ะ ทอฟฟี่เพิ่นกินข้าวเหนียวข้าวเจ้าเพิ่นกินบ่แล้ว ก็สิเอาใส่ซองแข็งไว้ให้ลูกเวลาเพิ่นสิกินเพิ่นก็สิเอามาเวฟเอา2 นาที ส่ำห่อละ10 บาทจ้ะ นึ่งเทื่อหนึ่งก็สิได้ประมาณอาทิตย์หนึ่ง แกงหน่อไม้ยั่วๆจ้า ครัวฮุกฮุกเด้อจ้ะพี่น้อง ควันกรุบ จะกินทอดแหนมบ่ได้กินเหิงละ ทอดแหนมยั่วๆ ยังบ่สุก ทอดแหนม ทอดทั้งขางค่ะพี่น้อง ยังบ่สุก มันสิกระเด็น เก็บไว้ก่อน กระเด็นมันเหี่ยนำพื้นถูคุมื้อพื้นครัวก็ได้จ้ะ ซดแกงหน่อไม้ถ่าเนาะจ้ะ หิวข้าว ใส่ตีนไก่น้อยเดียวบ่ได้ใส่หลายดอก ใส่ประมาณ10 อันจ้ะมื้อนี้ ใส่หลายมันเป็นมันๆจักแนวใดตอนแรกว่าสิบ่ใส่เออใส่จักหน่อยเพราะมันนัว แซ่บแซ่บแซ่บ ฝนตกน้ำเต็มหน้าเด้อพี่น้อง น้ำเต็มหน้า กินข้าวแล้วสิไปถ่ายรูปอันน้ำในคลองให้สามีเบิ่งก่อนเพิ่นอยากเห็นน้ำในคลองเพิ่นว่าน้ำในคลองมาใส่ กินข้าวเหนียวกันจ้ะจักห่อ สบายสะดวกสบายจ้ะนึ่งใส่ถุงแบบนี้ไว้ ให้กินก็เวฟเอา2 นาที ร้อนๆ ไม่แห้ง น้ำเต็มท่าหน้า ท่าหน้าตา บ่ให้เฮ็ดก็ยังเฮ็ดเฮ็ดบัดนี้เกลือไก่เด้อบัดนี้ กินแต่อินกินข้าว10 บาทห่อหนึ่งคาบหนึ่งก็ยังบ่เบิด5 บาทแล้วกินคาบหนึ่งจ้ะ ผักกระทุกเหรอ หิวข้าว ปิดแก๊สก่อน เอาพี่น้อง ปิดใส่จานไปเลย ตักแกงหน่อไม้ ตากับยายกินนำ จ้าเสร็จค่ะ ทอดแหนมกินข้าวบัดนี้พี่น้อง กินข้าวแลงฮ้อนแท้เด้อบัดนี้ อ้าวเนาะจ้ะ ฮ้อนเดี๋ยวยับพัดลมกันจ้ะ โอ้ย ข้าวต่อ ทอดแหนมจ้ะพี่น้อง จักกลับกล้องอะไรตอนอัดวิดีโอกลับกล้องบ่เป็นจ้ะ กลับกล้องบ่เป็นนะอัดวิดีโอ นี่มันกลับบ่ได้แบบ ทำไงอะ ครับ ตักให้ตากับยาย กินเทิงมาแล้วค่ะ แพ็คหนึ่ง35 บาท ได้ ห้าอันจ้ะแต่เขาอันที่เขาปิ้งขายอันละ10 บาทนะ ซื้อเป็นแพ็คมาใส่ตู้เย็นไว้หลายๆแพ็คเอาอยากกินกะเอามาไว้10 นาทีมันละลาย จากช่องแข็งนะจ๊ะ แห้งพี่น้องกินอย่างกับแซ่บก็กินอาหารลาวเขานะ ก็ มันท่ามกลางบรรยากาศ ธรรมชาติพี่น้องไอ้เบิ่งพุ่น เสียงกบเสียงเขียดเสียงอึ่งจักหน่อยก็อึ่งได้เหมือนอึ่งอ่างอึ่งอ่างมืดๆมาจักหน่อย บรรยากาศดีดีเฮือนข่อย ครับเว้าเสียงดังบ่ได้คนสิได้ยินเว้าพื้นคนก็บ่ได้นะ <laughs> มันโล่งนะจ๊ะมันอยู่สูงเขาได้ยิน ว่าพื้นเพื่อนบ้านบ่ได้นะจ๊ะเขาสิได้ยิน <laughs> ยอดบักอึคุณยาย แซ่บๆ เอาคลิปนี้ไว้ส่ำนี้เด้อสิหันหน้ากล้องมาเฮ็ดคลิปใหม่ให้เบิ่งเด้อจ้ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เด้อจ้ะพี่น้องช่อง น้อยๆบ้านสวนผักหวานเว้านัวหัวม่วนจ้าสวัสดีจ้า